สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khundetch Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นบรรยากาศแพนะฮะเป็นแพอยู่แม่น้ำมูลเลยนะครับ อยู่ทางออกจากตัวเมืองศรีสะเกษมานะครับ จะไปยางชุมน้อยนะครับ จะไปไปยางชุมน้อยจะไปทางราศีสไลนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ตัวเมืองศรีสะเกษประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารซีมูลนะฮะอาหารจะเป็นแพอยู่แม่น้ำมูลเลยนะครับร้านอาหารหลายร้านเลยที่เป็นแพนะครับ ดูทางลงนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ คืนนี้ผมจะนอนที่นี่นะนะครับ ราคาเช่าผมนอนคนเดียวนะครับ ก็หกร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนนะครับ
ผมล็อกประตูข้างล่างไว้นะครับ
อ๋อห้องไหนนะพี่
เข้า ห้องแรกเลยครับ เข้าไปเข้าทางนี้ฮะ
เอาล็อก
แล้วก็ห้องนี้ครับผม
ล็อกกุญแจไว้อยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ฮะผมเป็นล็อกกลอนเฉยๆข้างล่างเปิดเข้าไปได้เลย
ครับผมบรรยากาศก็จะเป็นแพนะครับ เป็นแพแล้วก็มีที่พักนะ เป็นห้องเป็นห้องนะครับ นี่นะครับ ห้องแรกเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มีเรือนะครับเนี่ยมีเรือด้วย โอเคครับไปดูห้องนอนกันนะครับ ตอนนี้ผมมาคนแรกเลยเนี่ย ห้องนอนราคาหกร้อยบาท โอเคเลย ที่กว้างจัง โอ้แจ่มมากเลยนะครับ ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน ครับ จริงๆราคาพันสองนะเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมบอกว่าผมมาคนเดียวนอนคนเดียวเขาก็ลดลดให้หกร้อยบาท จากพันสองหรือลดให้เหลือหกร้อยบาทนะครับ โคตรแจ่มเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ บรรยากาศวันนี้คงเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมนอนบนแม่น้ำมูล <laughs> นะครับ มีเตียงนะครับ มีฟูกเสริมนะ จริงๆห้องนี้เป็นห้องนอนหลายคนนะเนี่ยนะครับ แต่ผมบอกเจ้าของเขาว่าผมมาคนเดียว เขาก็เลย ให้ในราคาหกร้อยบาทจากปกติอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ บรรยากาศภายในห้องก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ จากราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ตอนนี้ก็คือเขาลดให้เหลือ หกร้อย บาทนะเขาก็เห็นผมมาคนเดียวเนาะครับก็ นะครับเดี๋ยวเย็นๆเราจะถ่ายดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ว่ามีอาหารอะไรยังไงบ้างนะครับ ข้างนอกนี่วิวเลยครับ เป็นแม่น้ำมูลเลยนะครับ แม่น้ำมูลเลยนะครับเขาก็จะมีบริการเรือนะคล้ายๆเรือแคนูเลยนะครับ แล้วบรรยากาศก็จะดีมากนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ วิวสวยนะครับเนี่ย ฟูก สำรองไว้หนึ่งสองสามสี่ไฟนะครับสองจุดเลยตรงนั้นก็มีนะครับ มีปลั๊กนะครับมีปลั๊ก มีรูปลั๊กให้ตรงนี้กับตรงนั้นนะครับ ก็มีทุกจุดเลยนี่หว่ามีสี่จุดเลยนะครับปลั๊กไฟ บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะนี่ มีที่นั่งด้วยนะครับ มีที่นั่งข้างหน้าด้วย เวลาจะกินข้าวกินอะไรกันก็ นี่นั่งได้เลยนะครับ มีเสื่อให้ด้วย นี่มีเสื่อให้ด้วยนะครับ มีเสื่อด้วยนะ ตรงนี้จะรู้สึกว่าจะมีสองห้องนะครับ จะมีสองห้องนอนใหญ่นะครับ โซนนี้นะครับ โซนนี้ก็คือเป็นโซนแพ อาหารเยอะแยะเลยนะครับ นะครับ เป็นโซนแพอาหารเยอะแยะเลย มีหลายร้านเลยนะครับ แต่ว่าร้านนี้ก็ค่อนข้างจะน่าจะใหญ่สุดแล้วนะ ชื่อร้านซีมูนนะครับ โซนแพแพร้านอาหารตรงนี้เนี่ยนะครับ ออกจากตัวเมืองศรีสะเกษมานะครับ มา สิบห้า กิโลนะ ทางจะไปอำเภอยางชุมน้อย ทางจะไปอำเภอศรีราศีสไลยนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ห่างจากตัวเมืองศรีสะเกษประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ เป็นครั้งแรกนะที่ผมนอนบนแพ แม่น้ำมูลนะ จริงๆบ้านผมก็ติดแม่น้ำมูลนะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อำเภอวารินชำราบนะ แต่ว่าก็ไม่เคยมานอนแบบบนแพแม่น้ำมูลอย่างนี้เลย เคยแต่ไปนอนที่จังหวัดอื่นๆนะครับ แต่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เขาจะมีทางลงด้วยนะ ตรงนั้นอ่ะมัน ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ไม่ร้อนนะ อยู่บนแพบนน้ำ แพบนน้ำแม่น้ำมูลเนี่ยฮะ มีแอร์มีพัดลมให้สบายๆเลยอากาศดีมาก นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่รีสอร์ทนะ นี่ครับก็จะมีเป็นชักโครกนะครับ ชักโครกเป็นที่ฉีด นะครับ แล้วก็จะมี ฝักบัว นะฮะ แล้วก็ นี่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ประตูเป็นประมาณนี้นะครับปิด ดีไซน์แบบใช้ไม้ไผ่นะครับ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง อยู่ข้างนอก นะมีเป็นตรงนั้นเป็นโซนร้านอาหารนะครับ